เป็นบุญหนักหนา ที่ได้เจอ เพื่อนกัลยาณมิตรที่เป็น ชาวพุทธ และมีเสื้อใส่ สัญลักษณ์ว่าวิวัฏฏะ วิวัฏฏะก็คือหยุดการเวียนว่ายตายเกิดในภพภูมิ ที่มีทั้ง31ภูมินี้ คือกลุ่มวิวัฏฏะตรงนี้ก็คือกลุ่มที่ มีปัญญารู้แจ้งเห็นจริงรอบรู้ในกองสังขาร ว่าขันธ์ห้าเนี่ยมันเป็นสิ่งสมมติไม่ใช่สิ่งที่มีอยู่จริง เป็นเพียงสมมติที่ยืมธรรมชาติมาใช้ เมื่อยืมใช้เสร็จแล้วก็ต้องคืนให้ธรรมชาติไป